อากาศดีเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับ ก็เลย เกี่ยวกันไหมก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็เลยอยากจะมา แบ่งปันขอตั้งชื่อเรื่องว่าความสำคัญ ในวันที่จากไป นะครับ คราวนี้แบ่งเป็น2ช่วงเนาะความสำคัญกับสิ่งวันที่จากไปความสำคัญ ในวัน ก็ตั้งแต่ต้นปีใหม่วาเลนไทน์ตรุษจีนเชงเม้งสงกรานต์ก็นับว่าเป็นวันสำคัญ ในเทศกาลหรือประเพณีนะครับแต่อีกวันนึงที่เราจะหลงลืมไม่ได้ ก่อนจะไปถึงวันนั้นก็คือวันเกิดก่อนวันเกิดก็จะมีคนให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะก็บางคนใช้ เรื่องการจัดงานวันเกิดสิ้นเปลืองมากๆก็มีมากมายแต่วันนี้ที่อยากจะมาพูดถึงประเด็นก็คือวันตายก็คือวันที่เสียชีวิตไปนะครับแต่บางคนก็ทำยิ่งใหญ่เหมือนกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์ไม่ว่าจะเป็น คนที่มีชื่อเสียง นะครับแล้วผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้ววันตายเนี่ยการจัดงานเนี่ยส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นให้กับผู้ตายแต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่เป็นการให้กับ ผู้ที่อยู่ ญาติพี่น้องหรือคนที่รู้จักมิตรสหายมารวมตัวกันนะครับเพื่อแสดงความเสียใจ แล้วก็แสดงความไมตรี แล้วก็ให้กับคนที่อยู่ที่ยังต้องมีชีวิตต่อไปโดยปราศจากคนที่ จากลาหรือจากตายไปนะครับคราวนี้ไอ้พูดถึงเรื่องนี้ก็คิดขึ้นได้ถึงคำว่าจากเป็นกับจากตาย ว่าอะไรมันมีความ เขาเรียกว่าอะไรเศร้าโศกเสียใจมากกว่ากันผมคิดว่ามันคงจะ เท่ากันในระดับหนึ่งมันอยู่ที่ความคิดบางคนเนี่ยขอให้เป็นการจากตายดีกว่าจากเป็น เพราะว่าถ้าจากเป็นยังเห็นอยู่มันอาจจะทิ่มแทงใจหรือมันอาจจะอะไรถ้าจากกันไปก็ให้จากตายอันนี้มันอาจจะเป็นบริบทของความ โกรธแค้นความชิงชังความขุ่นเคืองอะไรบ้างเล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าการจาก เป็น มันก็ดีตรงที่อย่างน้อยเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราอาจจะมีความท็อกซิกใส่กันแล้วจากกันไปแต่เรายังเห็นเขาอยู่ไกลๆเขาอาจจะมีชีวิตที่ดีกว่าตอนอยู่กับเราหรือเขาอาจจะไปมีชีวิตที่ ไม่ดีนักแล้วเราก็ ให้ความหวังดีกับเขาไปต่างหากนะครับ ก่อนที่จะกลับมาบอกแรงบันดาลใจเล็กๆในการพูดเรื่องนี้จริงๆก็พูดตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานน่าจะพูดเรื่องสิ้นสุดคือจุดเริ่มต้น ปกติจะจำเรื่องราวของการพูดแต่ละวันไม่ค่อยได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่า improvise ทุกวันครับคิดอะไรได้หรือมีอะไรเข้ามาพาสใจก็จะพูดทันที ก็ แรงบันดาลใจก็คือว่าอากงป้าก็คืออากงของลูกชายก็คือคุณป้าหรือคุณพ่อของผมเนี่ยเสียชีวิตไปนะครับเมื่อวันก่อนเมื่อวานก็ตั้งศพวันแรก แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่2พรุ่งนี้ก็ผมขออนุญาตพูดเกี่ยวกับเรื่องชีวิตการ สูญเสียอีกวันหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเผาและวันต่อไปก็ถึงจะไปลอยอังคารนะครับก็อยากจะบอกว่าแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็อยากจะให้คนหลายคนให้ความสำคัญกับ ในยามที่อยู่นะครับให้เยอะๆอันนี้คงไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าทั้งหนังสือหรืออะไรก็มีคนมาพูดมากแล้วว่าเวลาคนเราอยู่ด้วยกันก่อนจะจากกันไม่ว่าจากเป็นหรือจากตาย ให้ความสำคัญกันไว้ไม่มากก็น้อยแล้วเวลาที่จากกันมันจะได้ไม่เสียใจนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆอันนี้สำคัญมากแต่ว่าในถึงวันที่จากตายหรือว่ามีงานศพนะครับเราก็ควรจะให้ความสำคัญบางทีคนยุ่งติดงาน ติดนู่นติดนี่มากมายเนี่ยอยากจะให้คิดนิดนึงว่าไอ้คนตายเนี่ยมันตายได้ครั้งเดียวนะครับมันอาจจะไม่เหมือนวันเกิดมันอาจจะไม่เหมือนวันเฉลิมฉลองอะไรต่างๆที่มันมีได้หลายคน อย่างแต่งงานแต่งนี่พูดเล่นๆนะครับแต่งวันนี้ที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวชอบพูดว่าวันนี้ผิดพลาดเดี๋ยวขอแก้ตัวงานหน้า หรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นมุกตลกแต่มันก็แฝงไปด้วยนัยยะอะไรสำคัญว่า มันซ่อมได้มันทำใหม่ได้แต่งานศพงานตายมันมีเพียงครั้งเดียว ถ้าคุณพลาดงานนี้หรือคุณไม่ได้มาให้ความเคารพหรืออะไรก็แล้วแต่ มันไม่มีโอกาสอีก ไม่อยากจะบอกว่าใช้ข้ออ้างว่าติดยุ่งอะไรอะไรก็แล้วแต่ โอเคแต่ว่ามันไม่สำคัญเท่ากับจิตใจบางทีเราตัวไม่ไปแต่ใจ ส่งหาเนี่ยมันก็ดีมากแล้วสุดท้ายนะครับขอให้ทุกคนที่มีการสูญเสียทำความเข้าใจว่า ทุกอย่างที่มันเสียไปเราก็จะได้อะไรกลับคืนมาเสมอ มองโลกในแง่ดีไว้แล้วก็วันนี้ก็จะผ่านไปพบกับวันสดใส แล้วถ้ามีความเชื่อในเรื่องอะไรต่างๆเราก็อาจจะได้กลับมาเจอกันใหม่เราอาจจะไม่รู้แต่เราทำความเข้าใจได้ว่าชีวิตมันดี ไม่ว่าจะเกิดหรือตายนะครับ